เจ้าเลี้ยงดูชีวิตเรา พระเจ้าทรงประทานพระผู้ช่วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้แก่เราให้แก่เราในชีวิตนี้ด้วย พระเจ้าหวังว่าทุกคนได้รับพระพร ทุกคนมีความมั่งคั่ง เพื่อ พระเจ้าก็เพื่อพระเจ้า เราต้องเห็นด้วยกันนี่น้ำพระทัยพระเจ้า พระเจ้าหวังว่าทุกคนต้องเป็นคนยากจนไม่ใช่กัน ต้องเป็นคนมั่งมีในพระเยซูคริสต์ว่า พระเจ้ามีแผนการพระเจ้า อยากจะใช้ทรัพย์สมบัติของเราเพื่อพระเจ้า พระเจ้าทรงเป็น ผู้อุดมสมบูรณ์ เราเชื่อพระเยซูคริสต์ก่อน พระเจ้าทรงช่วยดูแลชีวิตเรา มีคำถามไหมครับ
ชัดเจน ไม่ถามนะคะ ชัดเจน ถามปกติ
พี่น้อง ถ้าเราทำตามหลักการพระเจ้าชีวิตเราไม่เหมือนเดิม ผมเป็นพยานพยานได้ ไม่ใช่ไม่เหมือนกับชีวิตผมไม่เหมือนกับชีวิต
อาจารย์ หนูถาม ถ้าคนที่ให้ยืม ถ้าคนที่มาขอยืมเราไม่ใช่คนอื่นเนี่ย แต่เป็นพี่น้องของเรา แล้วเราไม่ให้เนี่ยมันจะ
ตั้งแต่อธิบาย
หัวหน้าบอกว่า
อ๋อ
ถ้าคนที่มายืมอ่ะเป็นพี่น้องของเรา
อ๋อ
เราไม่ให้
จะเป็นจะเป็นอะไรไหมคะ
จะเป็นอะไรไหม
ถ้าคน
SUMALEE 시작.
형제가 다른 사람이 아니라 형제가 돈을 꿔달라 그러면
어
어떡하냐고.
ให้เลยให้เลย
ให้เลย
ก็ต้องถาม
ว่าให้ยืมให้เลยให้เลย
ให้ยืมแต่ให้เลย
ถ้าให้ยืมให้ยืมแล้วก็จะเงินก็หายโอ
ก็
จะพี่น้องก็หาย โอจะความระวังเขากับเราไม่ดีก็เลยอาจารย์กวางบอกว่าเท่าที่เรารู้สึกไม่นึกเสียดาย
ใช่
ให้ได้
เออให้เลยนะ
ให้เลย
ให้
คะใช่ไหมคะเขาบอกว่าสองหมื่นบาท
แล้วก็
ขอยืมขอโทษนะคะแค่หนึ่งพันสองพัน
ถ้าเยอะกว่านั้นล่ะคะ
แล้วเราต้องเห็นด้วยครับว่า
ให้เลยนะคะ ที่เราไม่ไม่สบายใจ
เมื่อกี้นี้กิจการบทที่เมื่อกี้นี้กิจการอะไรครับกิจการบทที่
ยี่สิบ
ไอ้ต้องให้ให้
ค่ะ
ยี่สิบข้อสามห้า
เขาที่เราไม่นึกเสียดายนะคะเงินที่
ยี่สิบข้อสามห้า
บทที่ยี่สิบใช่ไหมครับ พระองค์ตรัสว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ
ให้เลย
แล้วถ้า
เราเราเชื่อเรื่องนี้ครับ
ไม่แล้วถ้าพี่น้องของเราไม่รู้จักพอล่ะคะอาจารย์เห็นว่าเราให้ก็มาขอให้ก็มาขออย่างนี้เราจะต้อง
ไม่
계속 달라 그러면 어떻게 해요?
ทำยังไงคะ
계속 달라 그러면
ใช่
อย่างนี้ครับอ๋อคือว่า
ก็ให้ต่อให้
ให้ทุกครั้ง
จะ
계속 주냐
อย่าให้ยืมแต่ให้เลยใช่ไหมครับผมบอกว่าถ้าเขาบอกว่า
ค่ะ
ไม่
ขอยืมหนึ่งหมื่นบาทถ้าอย่างนั้นคุณคิดว่าเราคิดว่า ให้เลยเท่าไรดีให้เลยเท่าไรดีถ้าคุณก็พอใจอ้าวไม่ไม่ไม่รับเงินก็ได้เท่าไรโอเคหนึ่งพันบาท
ไม่ถึงไม่ลึกเสียดาย
หนึ่งพันบาทก็ได้ถ้าอย่างนั้นให้หนึ่งพันบาทก็ให้เลยครับ
แล้วก็ครั้งต่อไปก็มายืมอีก
พรุ่งนี้เขาก็มาอีก
แล้วก็คือ
แล้วก็มาอีก
ตัว
โอ้ถ้าอย่างนั้นให้เลยอีกครั้งให้เลยอีกครั้งนะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ถ้าเข้ามาใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อรู้สึกหนึ่งพันให้หนึ่งพันไม่นึกเสียดายก็ไม่ให้เลย จะแต่ว่าเขา
แล้วก็มาอีก
อ๋อหกเดือนนะเขามาอีก ใช่ไหมคะแต่ว่ารู้สึกว่าแค่ให้อีกรู้สึกหนึ่งพันบาทก็จะนึกเสียได้ใช่ไหมคะเพราะว่าไม่ชอบ
ค่ะ
ไม่ต้องให้ก็ได้ก็ถ้าเสียดายไม่ต้องให้ก็ได้ครับ
ลักษณะเขา ถ้าอย่างนั้น ขอโทษนะคะขอโทษนะคะครั้งนี้ช่วยไม่ได้ เพราะว่าเราตัดสินใจว่าถ้านิสัยของเขาแบบนี้ก็จะเป็นคนสนิทกันไม่ได้
อืม ประมาณ สมมติสมมติ
ถ้าอย่างนั้นเรา
สามครั้งสี่ครั้งแล้ว
ปฏิเสธค่ะ
มาประจำถ้างั้นคุณเสียดายใช่ไหมครับถ้างั้นต้องบอกครับข้าพเจ้าไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นไม่ไม่ไม่ให้ดีกว่าก็อย่างนี้ครับแล้วก็
เน้นคำนี้เลย
ถ้าเขา ยืมแล้วก็ไป ที่ เล่นการพนันหรือก็ซื้อโลโต้ไม่ให้ดีที่สุดครับไม่ให้ดีที่ถ้าเขาไปแล้วก็ซื้อเสื้อถึงถึงถึงเหล้าไม่ให้ดีที่สุด ปรึกษากับพระเจ้ากับพระองค์เจ้ากับคุณกว้างพระองค์เจ้ากับคุณกว้างมาหา อาจารย์กว้างมาหาที่ชานแล้วก็ทุกครั้งก็เขายืมตังประมาณหนึ่งพันครั้งละทุกครั้งละหนึ่งพันบาทอย่างไรดีพระเจ้าตรัสเติมแน่นอนค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งพัน ค่ะ
ตรัสเติมแน่นอนค่ะ
ถ้าไม่สันติสุขถ้าไม่มีสันติสุขไม่ให้เลย
โอ้ไม่ให้ก็ไม่ให้โอ้
อ๋ออ๋อ ทางพระเจ้าก่อนถ้าไม่มีสันติสุขก็ไม่ให้เลย
โอ้
พระพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่อนุญาตใช่ไหมคะแล้วก็เขาเป็นโจรจริงๆต้องช่วยรู้สึกว่าอยากช่วยช่วยสงสารครั้งก็ได้นะคะ
บาง บางทีบางครั้งผมก็ให้ผมให้ประมาณ
อ่า
หนึ่งล้านบาทก็ได้ครับบางทีบางทีผมไม่ให้หนึ่งพันบาทก็ได้ครับบางทีนี่ความจริงครับความจริง
อาจารย์กว้าง
ว่าพระเจ้าตรัสว่าต้องต้องช่วยพี่น้องถ้างั้นต้องต้องให้ครับแต่ว่าบางที
เป็นอย่างนี้ค่ะ
ผมไม่พอใจหนึ่งพันบาทไม่ให้หนึ่งพันบาทครับ
อาจารย์กว้างลองอธิษฐานแล้วก็พระเจ้าตรัสว่าให้เลยสามล้านหรือหนึ่งล้านก็ให้เลยค่ะแต่ว่าพระเจ้าตรัสว่า ไม่หนึ่งพันบาทก็ไม่ให้ค่ะอาจารย์กว้างบอกว่า
อืม ว้าว
ขอโทษนะคะไม่มีสันติสุขช่วยไม่ได้อย่างนี้ค่ะ เขาหายไปก็ไม่เป็นไรค่ะ
โดนามองเด็กทำไม
ตอนนี้นะคะ
ไม่เลยนิดนึงใช่ไหมครับ
ไหมคะวันนี้
อ๋อ
นะ
จะโอเค
โดนามองเด็กทำไม
มีคำตอบไหมครับ จะให้นะจะโอเคขอบคุณครับและ นี่นี่คือผมคิดว่าใช้เวลาต้องนานมากอย่างน้อยหลายชั่วโมงแต่ว่าวันนี้ก็ที่วันนี้ผมก็อึดอัดใจมากเพื่อพี่น้องเพื่อพี่น้องและก็อยากจะ หนุนใจเรื่องการเงินครับผมก็คุยเร็วๆครับเพราะฉะนั้นใครฟังเรื่องพระคัมภีร์นี้นี่นี่เป็นเป็นเป็นอะไร
เป็นแบบอย่าง
เป็น SUMALEE 안내서가 뭐지?
อ๋ออันนี้
เออ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นพระคัมภีร์นะเป็นหนังสือ ที่ หนังสือการทรงนำของ
หนังสือนี่เรียกว่าหนังสือ
guidebook guidebook ว้าว
อ๋อนำทางเรา
โอเคเป็น guidebook
ไกด์บุ๊กเป็นไกด์บุ๊ก
guidebook อะไรนะ
แนวทาง
แนวทาง
แนวทางของการ
guidebook หนังสือแนวทางโอเคหนังสือ
หนังสือบุ๊ก
แนะนำแนวทาง
แนวทางไกด์
อ๋อ โอเค
เป็นไกด์
พี่น้องก็วันนี้เฉพาะเราอธิษฐานเพื่อการเงินของส่วนตัวครับ การเงินส่วนบางที่บางคน ต้องการเงินทรัพย์สมบัติที่วันนี้บางที่บางครั้งมีปัญหาเรื่องหนี้บางที่บางครั้ง ก็ มีปัญหาเรื่อง ต้องได้รับการเงินต้องได้รับต้องขึ้นต้องได้รับการเงินจาก หนึ่งคนสองคนก็มีเรื่องการเงินอธิษฐานแล้วก็ ต้องเป็น พระเจ้าต้องเป็นผู้ประทานของเราเราอธิษฐานประมาณ สองสามนาทีด้วยกันนะครับอธิษฐานเฉพาะการเงิน เราทูลขอแด่พระเจ้าเรื่องทรัพย์สมบัติของเราการเงินของเราเขาช่วยด้วย โอเคเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ อธิษฐานส่วนตัวนะครับ
พระบิดาพระเจ้า จากถึงตรงนี้ใช้ผ่านชีวิตของ ในแสง ของพระเจ้าที่จะได้รับ เวลานี้อธิษฐานเพื่อพี่น้อง บางคนให้ยืมให้ยืม รับไม่ได้ พระเจ้าก็ต่อไปจะพี่น้องมาให้ยืม เรา เราจะ เราทำยังไงดี
พระองค์เป็นเจ้านายในชีวิตและไม่ขัดสน
และเรายอมรับว่า
การเงินที่พระองค์ได้ทรงโปรดเป็นผู้ดูแลทรัพย์สินของเราด้วยเช่นกัน
เจ้านายหรือเงินทองของเราคือพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เรา
เจ้าขอให้เราได้หลุดพ้นจากหนี้สินขอให้เราได้หลุดพ้นจากการให้ยืมขอให้เราที่ได้หลุดพ้นและให้เรามีอิสระเสรีในการทรงนำของพระเจ้า
ทุกครั้ง ไม่ต้องการใช้ ขอให้เราเป็นสำหรับพระเจ้า ถ้าไม่มีสันติสุข
ขอพระเจ้าจะทรงโปรดเข้ามาควบคุมและครอบครอง
เรา เรา
ใน
ไม่ต้องให้ยืมโดย
ในการ
ความเมตตากรุณาของตัวเอง
ในบัญชีที่พระองค์ได้ทรงโปรดจัดเตรียมไว้ให้เราแล้วที่ล้นหลามและพระองค์จะทรงโปรดให้เรามีการ
ถึงแม้ บทเรียนที่ เราไม่ดีแต่ว่าเป็นบทเรียนที่ดี
ปฏิเสธ คนที่จะเข้ามา
ต่อไปจะขอพระเจ้าทรง
ไม่ว่าเขาจะเข้ามาในลักษณะใดก็
เงินของเราขอให้เรามีสติปัญญา
โอเคคุณปุณอธิษฐานเพื่อเราในเรานะครับ
ใช้เงินอย่าง
สาธุการพระบิดาเจ้าสรรเสริญพระเมตตาของพระองค์ผู้ทรงนำสติปัญญามาให้เราตั้งแต่เริ่มสร้างโลกข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงนำให้พระวจนะคำของพระองค์ยิ่งใหญ่ขึ้นและขอพระองค์จะทรงโปรดที่จะให้เราเชื่อฟังพระวจนะคำนั้นดำเนินชีวิตด้วยเกิดผลและแนวทางที่พระองค์ได้ทรงโปรดจัดเตรียมไว้ขอให้เราเชื่อฟังพระวจนะคำนั้นและดำเนินชีวิตในทางที่ชอบธรรมของพระองค์ขอให้เรามีสันติสุขในการที่จะดูแลทรัพย์สมบัติที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานให้และขอให้เรามีความเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะทรงโปรดอวยพรโดยการทรงนำและทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าและที่สุดก็คือขอให้เราที่จะพ้นและหลุดจากบาปเมื่อไม่ว่าเราทำสิ่งใดผิดพลาดไปหากเราที่จะดำเนินชีวิตที่ผิดพลาด ไม่ได้ถามพระเจ้าก่อนก็ขอพระองค์จะทรงโปรดช่วยให้เราได้หลุดพ้นจากบาปนั้นและขอให้เราได้กลับคืนดีกับพระเจ้าและเราจะเริ่มต้นใหม่ขอพระองค์จะทรงโปรดเข้ามาแทรกแซงและเป็นเจ้านายในชีวิตของเราเข้ามาดูแลในทรัพย์สินของเราและขอประทานสติปัญญาให้กับเราในการใช้จ่ายด้วยเช่นกันข้าแต่พระบิดาเจ้าฝากพี่น้องของเราทุกคนไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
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 โอเคก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบห้านาทีสามสิบนาที
อันนี้เพียงกันคะ อยู่แล้วใช่ไหมคะอันนี้ ยัง
คุณ โนนาใช้เวลากับคุณโอพีแล้วก็
อ๋ออ๋อสองคนนะคะ
คนคุณเอ่อใช้เวลากับ SUMALEE แล้วอีกคนนึงก็แบ่งปันกันแบ่งปันซึ่งกันและกันโอเคประมาณ
คุยกับอาจารย์ แต่ว่าอาจารย์ฟังนัดกับเราแล้วสอนหรือยังคะ อ๋อมีคนมาให้ยืมแล้วก็ให้แล้วแต่ว่าสมมติว่าหนึ่งล้านบาทหรือหนึ่งแสนบาท แต่ว่าเขายังไม่ได้คืน เราจะรบกวนยังไงดี หรือ
บอกแล้ว
เรา
กลัวยังไงดี
บอกบอกอย่างเอ่อเอ่อซ่อนแล้วเหรอคะเราจะเราจะ
แต่ติดหนี้เลย
ได้รับเงินจากเขาได้ยังไงสอนแล้วหรือคะอาจารย์ป้อง
อ๋อบอกแล้ว
ให้เขาไปเลยครับอาจารย์
บอกแล้วค่ะ
ให้ไปให้เขาเลยนะคะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้า ถ้าเยอะเกินล่ะถ้าเยอะเกิน
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
เจ็ดปี
บอกแล้ว
รบกวนก่อน รบกวนรบกวนก่อนหกปีแล้วก็หลังเจ็ดปีก็ให้
รบกวนก่อน แล้วถ้าเจ็ดปีก็ยกให้อ่ะ
ยกให้หลังเจ็ดปีก็ยกให้
ถ้างั้นบรรลุเจ็ดปีนะคะ